กินเหล้า
จะแดกไหมกูจะดูแล้วเอาไปต้มแดกได้ไหม
ถ้าตัวเล็กๆก็ผมพวกเขาทำ
จะเห็นไหมล่ะ ไม่เห็นมีแสงอะลงมาได้ไหม
ตัวใหญ่ไหมพี่
ใหญ่โอ้ยมีตัวใหญ่กว่าหวานอีกตัวงอะ
เหรอ
เพิ่งไปปล่อยมา
ทำไมเต่าตามยังไงนะ
ตามเมีย
เต่าตามหาเมีย
ตามหาเมียเนี่ย
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวผู้
เหรอ
ตัวเมียจับได้เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ เมื่อวานนี้เจอยังไงครับพี่
โอ้โหเต่าอย่างนี้เลยแต่ตัวใหญ่กว่านี้ มันน่าจะเป็นเมียมันนะ ไอ้นี่
เออพี่วันนั้นผมเจอก่อนถึง
ขอสัก 3 ตัวตรงนะครับ
เมื่อวานผมก็เจอเห็นไหมดูรูป
เฮ้ยเลขขึ้นเนี่ย เฮ้ยเห็นเลขกันเนี่ย
เลขอะไรครับ
เลขอะไรลูกพี่
1 กับ 5
195
8 1 1 5 8 ตรงเป๊ะ
เลขอะไรนะพี่
158 ถ้าถูกขึ้นมาแล้วมัน นี่ตรงๆเลย17 นิ้ว
ยาวไง
ยาว 17
กว้าง
กว้าง 10